นอนเล่นบางตาน่าจะหลีก
นี่นะครับบรรยากาศที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ก่อนที่ขบวนสองห้าสี่จะเข้านะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้แอดมายืนอยู่ที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เดี๋ยวรอโดยสารขบวนสองห้าสี่นะครับ แอดมินช่อง ราชบุรีสเตชันคนบ้ารถไฟมาด้วยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นขบวนสองห้าสี่นะครับเห็นไฟมาแต่ไกลแล้วนะครับ
จะดันอันนี้ไปถึงคอนถม
ตอนนี้นะครับบรรยากาศยามเย็นนะครับที่ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับวันนี้ขบวนสองห้าสี่นะครับล่าช้าหลายนาทีเลยทีเดียวนะครับ ดวงอาทิตย์กำลังจะรับขอบฟ้านะครับ เดี๋ยวแอดจะขึ้นขบวนสองห้าสี่นะครับไปลงนครปฐม
ตรงนี้สองสองอยู่ไหนนะ
ไม่รู้ว่า
ที่พูดเมื่อกี้นะ
บ้านกล้วย
ออกอะไรฮะ
มาแล้วนะครับขบวนสองห้าสี่นะครับ คาดว่าจะไปหลีกกับขบวนสามห้าห้านะครับที่นครปฐม
กับรถอะไรสามพันหนึ่งอ่ะ สามพันหนึ่งก็สามพันห้า
กับสามห้าหนึ่ง
สามพันห้ากลับได้เนี่ย
ดูก่อน
มันหลีกนอกเสาอะ ไอ้นี่ไอ้สามพันห้าจอดอยู่นอกเสาไอ้นี่เข้าแล้วก็
อืม
เข้าเข้าทางร่อง
ทำไมมันอืดจังอะสองห้าสี่อะ
ผมรถจะเจ๊ง
โอ้โห ทำขบวนโดย จี อี เอ นะครับ สี่ห้าห้าหก แอดขึ้นขบวนนี้นะครับ
น้ำไหมครับพเย็นไหมครับ น้ำเย็นพเย็นไหมครับ
ผู้โดยสารเยอะมากเลยนะครับวันนี้
น้ำไหมครับ น้ำเย็นพเย็นไหมครับ น้ำไหมครับ น้ำเย็นพเย็นไหมครับ
เดี๋ยวลองไปดูช่วงท้ายๆนะครับ
น้ำไหมครับพเย็นไหมครับไปเลย น้ำไหมครับ น้ำเย็นพเย็นไหมครับ น้ำไหมครับพเย็นไหมครับ น้ำไหมครับ น้ำไหมครับพเย็นไหมครับ น้ำไหมครับ เอาอะไร
เดี๋ยว ตอนนี้ขึ้นมาบนขบวนแล้วนะครับ สุดยอดมากๆนะครับ อันนี้ช่องราชบุรีสเตชันนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม
น้ำไหมครับ
ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ